สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick A Card หัวข้อของวันนี้ก็คือ มันจริงหรือไม่นะคะ หรือแค่คุณคิดไปเองกันแน่นะคะ คุณจะเชื่อเซนส์คุณได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ใครที่ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ กองที่หนึ่งสีขาว กองที่สองสีชมพู และกองที่สามสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะสำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ สีขาว ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจกับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาดูได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า ชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าปรึกษาใครเป็นเรื่องเซนซิทีฟหรือเป็นเรื่องที่รู้สึกว่ากลัวว่าจะมีใครไม่เข้าใจไม่ get คุณอะไรเงี้ยมาได้เลยนะคะ ต้องการการ confirm ต้องการต้องการแบบ อ่า make sure ว่าเราไม่ได้คิดไปเองก็มาได้นะคะโอเคกองที่หนึ่งถามว่าคุณเนี่ย <coughs> คิดไปเองหรือว่า อ่า คุณเชื่อเซนส์คุณได้นะคะ คุณรู้สึกว่ามันจริงไหมนะคะ มันจะจริงหรือเปล่า แต่แอนมีความรู้สึกลึกๆใจคุณบอกอยู่แล้วว่ามันจริง แต่แค่ว่าคุณอาจจะไม่เห็นสถานการณ์ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไง มันใช่หรอ มัน มันมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ เหนือธรรมชาติ แล้วทำให้คุณรู้สึกสับสนว่ามันจะจริงได้หรอ มันจะเป็นไปได้หรอ มันจะใช่หรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกสับสนและกังวลนะคะ กองที่หนึ่งเลยทำให้คุณแบบขาดความมั่นใจนะคะ ทำให้จากที่คุณเนี่ยสามารถเชื่อตัวเองได้ ใช้เซนส์ตัวเองได้ มันก็ทำให้แบบว่าคุณเนี่ยไม่มั่นใจไปแล้ว ขาดความมั่นใจไปแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะ ถามว่ามันจริงไหม แอนมองว่ามันจริงนะ เป็นไปตามที่คุณคิดนะคะ คือมันจริง เซนส์คุณเชื่อได้ เซนส์คุณค่อนข้างแม่นนะคะ แต่พอมันให้เราสังเกตนะบางทีเรื่องคนอื่นเราถนัดถูกไหม บางทีเซนส์เราในเรื่องอื่นๆอ่ะ เราแม่นยำ แต่พอมาบางเรื่อง เช่นเรื่องของความรักหรือเปล่า จะทำให้เราแบบขาดความมั่นใจ หรือเรื่องของโอกาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นไปได้หรอ มันจริงหรอ เราจะได้จริงๆหรอ เพราะเราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่คู่ควรกับสิ่งนั้น หรือเรายังไม่ไม่คิดว่ามันเป็นไปได้นั่นเองนะคะ แอนคิดว่ามันเป็นที่ความคิดของคุณ อีโก้คุณกับความเป็นจริง ซึ่งเข้าใจบางเรื่องบางอย่างมันมันเหนือธรรมชาติ มันแบบมันก็คิดไม่ไม่ถูกจริงๆ คิดเป็นไปแบบไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย อย่างเช่นถ้าใครที่เลือกกองเนี้ย แอนบอกเลยนะว่า บางคนเนี่ย in love กับใครสักคนที่อาจจะมีแบบคนรู้จักเยอะ เป็นคนที่มีชื่อเสียง มีอ่าลักษณะแบบแฟนคลับอะไรเงี้ยก็ได้นะ โด่งดังในโลกออนไลน์ อ่า ก็ได้นะคะ หรืออย่างอื่นก็ได้ เนี่ย ถ้าคุณรู้สึกกับคนเนี้ย โดยที่คุณแบบบอกไม่ถูกอะ แสดงว่ามันไม่มีความบังเอิญที่เราจะต้องมาเจอคนคนหนึ่งหรอกค่ะ ที่จะรู้สึกได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุณน่ะไม่ได้คิดไปเองแน่นอนนะคะ แต่บางครั้งเราแค่ต้องมั่นใจในความรู้สึกเราหรือเชื่อในเซนส์เราให้มากนะ คุณจะมาเชื่อแค่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ไม่ได้ คุณต้องเชื่อให้เต็มร้อย ซึ่งความเชื่อเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าจะทำให้เกิดขึ้นภายในครั้งเดียวหรือวันเดียวได้ มันต้องใช้เวลาในการ ค่อยๆสร้างนะคะ บอกไว้เลยว่าคุณไม่ได้ไป คุณไม่ได้คิดไปเองแน่นอนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันค่อนข้างจะเกิดขึ้นจริงได้ แต่คุณต้องรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับเขา คุณต้องเชื่อให้ได้ก่อนว่า คุณต้องเชื่อให้ได้ว่ามันเป็นไปได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ก่อนนะคะ เข้าใจเลยว่ามันมีเหตุและผลที่ทำให้คุณคิด คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เยอะ แต่ก็อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องการเดินทาง อยากไปต่างประเทศ หรือเราดีลกับใครสักคนที่เป็นคนทางไกลก็ไม่อาจจะไม่คิดว่า ก็จะคิดว่าไม่มีทางที่เป็นไปได้ที่เขาจะมานะคะ หรือความสัมพันธ์มันจะ work เพราะว่าระยะทางนะคะ หรือการงานของเขาต่างๆนานาไม่ต้องสนใจ หรือบางคนเนี่ยอยากมีความก้าวหน้า ในหน้าที่การงานนะคะ คุณก็มีได้นะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุณเนี่ย บางเรื่องที่คุณกำลังสงสัยอยู่หรือเป็นกังวลอยู่เนี่ย คุณไม่ได้คิดไปเองแน่นอนนะคะ มันเป็นเหมือนกับ เอ่อ เป็น sense คุณที่พยายามจะบอกคุณหรือเตือนคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น sense คุณจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อนะคะ ต้องเชื่อให้ได้ แล้วก็อย่าไปคิดลบ อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่เหมาะสม หรือไม่คู่ควรกับสิ่งนั้นๆ โอกาสนั้นๆ หรือคนคนนั้นนะคะ เด็ดขาด เพราะฉะนั้นกองหนึ่งแอนมองว่ามันดีนะ แต่คุณจะต้องแบบฝึก ฝึกใช้ sense หรือประคับประคองให้ ให้พลังงานคุณ balance ให้ดีกว่านี้นะคะ แล้วคุณถึงจะเชื่อได้ดีขึ้นเนาะ trust นะคะ ก็คือให้เชื่อนะคะ ใน ความ mystery ของสิ่งต่างๆ ก็คือความลับ ความที่มันยังเป็นแบบความลึกลับ ยังไม่ถูกเปิดเผย เราก็ต้องมองในแง่ดี บางครั้งเราจะเอามาอยู่กับความเป็นจริงไม่ได้ ไพ่นี้มันเหมือนกับไพ่ Miracle ปาฏิหาริย์ ไพ่แบบอะไรก็เกิดขึ้นได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณ โชคชะตาจักรวาลจะนำทางคุณเอง อะไรเงี้ย ซึ่งคุณจะใช้เหตุผลกับความเป็นจริงไม่ได้ คุณต้องเชื่อในรูปแบบของ ห้า ดี นะคะ เชื่อแล้วก็คิดบวกมองแง่ดีอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ไพ่นี้บอกว่าขอให้เชื่อในความลึกลับ ที่เบื้องบนกำลังจะทำให้กับคุณ หรือจะจัดสรรให้กับคุณในในอนาคตในวันข้างหน้าที่จะทำให้มันเกิดขึ้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบจะเดินทางขอวีซ่าให้ผ่าน การงานที่สำเร็จหรือมีความก้าวหน้าหรือแม้กระทั่งคนรักนะคะ ความรักที่ เอ่อ ที่ดี ความรักที่ใช่นะคะ อะไรเงี้ย คุณต้องศรัทธา คุณต้องเชื่อ ถ้าคุณไม่ศรัทธา คุณไม่เชื่อ mindset คุณไม่ดี จินตนาการคุณไม่ดีนะ คุณยังมองในแง่ดีไม่ค่อยได้เนี่ย คุณจะเชื่อไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องไปค่อยๆปรับเนาะ ปรับทีละจุดทีละอย่าง แต่ถ้าบอกถ้าคุณเชื่อเดี๋ยวถึงเวลามันก็จะเกิดขึ้นให้กับคุณนะคะ เก็บแต่ความทรงจำดีๆ โฟกัสแต่สิ่งดีๆ จดจำแต่สิ่งดีๆ จะดีมากๆเลยนะคะ หาเวลาให้ตัวเองบ้าง บางทีเวลาเนี่ยเป็นอะไรที่ keyword เลย ยิ่งเวลานานจะทำให้เราคิดลบนะคะ และยิ่ง บางทีเหมือนกับ ทำให้ถึงบางทีคุณมีคนคุยอ่ะ เขาไม่มีเวลาให้คุณก็คิดต่างๆนานา อยากจะตัด อยากจะออก อยากจะปล่อย ไม่อยากได้แล้วนู่นนี่นั่น นะคะ คือบางทีเราก็ต้องหาเวลา ไว้ให้ เหมือนเราต้องเอาเวลาของเราไปหากิจกรรมทำบ้าง ไปหาอะไรมากระตุ้นตัวเองบ้าง ไม่ให้มัน มันเป็นเวลาว่างอะค่ะ เหมือนจัดการเวลาเราใหม่ ให้กลับมาโฟกัสที่เวลาของตัวเราหน้าที่ของเรา routine ของเราก่อนจะดีกว่านะคะ อย่าไปโฟกัสหรือต้องการเวลาจากคนอื่น แล้วก็ให้จดจำแต่สิ่งดีๆ ความทรงจำดีๆ จินตนาการสิ่งที่ดีมองในแง่ดีเข้าไว้นะคะ อดทน โดยเฉพาะเรื่องเวลาอย่างที่บอกกองนี้จะต้องดีลกับเวลาที่มันนานมากๆเป็นหลักปีด้วยนะคะ บางคนอ่ะ ก็อย่าเพิ่งไปสนใจหาเวลาหาอะไรเวลาใช่ไหม ถ้าเราต้องรออะไรเป็นหลักปีอ่ะ แต่ถ้ามีอะไรให้ทำให้ไอ้นู่นไอ้นี่ให้ทำสนุกสนานนะ จะบอกเลยว่าเวลามันจะผ่านไปไวมาก แล้วแป๊บเดียวก็จะถึงปีนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึก เอ้ย มันไวมากเลยดีกว่าที่เราไปนั่งรอนะคะ โอเค believe it นะคะ เชื่อ นะคะ เชื่อ จงเชื่อเขาไว้ มันอยู่ในขบวนการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกำลังทำหน้าที่อยู่ จักรวาลกำลังทำหน้าที่ให้อยู่นะคะ กำลังจัดเตรียมให้คุณอยู่ แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะต้องเห็นความจริงหรือได้คำตอบหรือได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ เพราะไพ่สุดท้ายก็บอกว่ายังไม่ใช่เวลานั่นเองที่คุณจะต้องรู้อะไรให้มากอย่างที่ไพ่บอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันถูกปิด คำตอบที่มันยังไม่ออกมา ความลับที่มันยังเกิดขึ้นอยู่ ความลับที่มันยังต้องเป็นความลับอยู่ บางทีมันก็เป็นผลดีสำหรับคุณนะคะ หรือว่าควรจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็เชื่อ เราจะต้องเชื่อก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แล้วสุดท้ายมันก็จะออกมาดีนะคะ ประมาณนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันเลยนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวสามารถทักมาได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า ชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่า ถามได้อ่าทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องที่คุณรู้สึกไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใครเป็นเรื่อง sensitive นะคะ เรื่อง Twin Flame Spiritual จิตวิญญาณนะคะ เรื่อง sense ลางสังหรณ์ต่างๆ แม้กระทั่งแบบ คุณไม่ชัวร์คุณคิดไปเองหรือเปล่านะคะ หรือต้องการการ confirm ก็มาได้นะคะ กองนี้บอกไว้เลยนะคะว่า energy ออกมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถามว่า มันจริงหรือไม่ นะคะ ก็อาจจะไม่ได้จริงอย่างที่คุณคิดนะคะ หรือคุณคิดไปเองไหม เปอร์เซ็นต์สูงมากที่คุณคิดไปเองนะคะ เนี่ยมันเหมือนกับคุณกำลังแบบ อินกับอะไรบางอย่างหรือว่า ซึ่งแอนเห็นว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักอะ เออ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาใช่ เขาคือคนของคุณนู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะคิดไปเองนะ หรือคุณแบบกังวลมากเกินไปอะ จนคุณแบบไม่สนใจเซนส์คุณเลย และเซนส์คุณพยายามจะเตือนเลยหรือเปล่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแอนเห็นว่าไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามตอนเนี้ย ที่พลังงานบอกออกมานะคะ ก็คือว่าคุณน่ะคิดมาก คุณกังวลมาก คุณ ไม่เหมือนคุณต้องการอะไรมากๆ แล้วสิ่งนั้นน่ะจะไม่เกิดขึ้น สิ่งนั้นน่ะจะไม่ได้นะ สิ่งนั้นจะถูกแบบผลักออกไป หรือโอกาสนั้นจะเสียไปทันทีนะคะ เหมือนเพราะคุณต้องใช้กฎแรงดึงดูดให้เป็นยิ่งคุณไปคาดหวังไปโฟกัสที่มันมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะการงานการเงินความรักนะคะ มันจะแบบถูกผลักออกไปทันทีเลย เหมือนกองเนี้ยไพ่ออกมาให้รู้ว่า สิ่งที่คุณปรารถนามันยังมีเวลาเป็นหลักปีอยู่นะ บางคนอาจจะหนึ่งปี บางคนอาจจะสองหรือสามปีก็ได้ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ แต่จะกี่ปีไม่ต้องไปสนใจให้รู้ไว้ว่า สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสในตอนนี้ก็คือการปล่อยวางและเลิกคิดได้แล้ว บางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะตามหาคำตอบ บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการก็ได้ ซึ่งเราอาจจะต้องปล่อยนะคะ บางครั้งเนี่ยแอนก็พยายามจะหาคำตอบในบางเรื่อง ซึ่ง บางทีเรารู้แล้วอะว่าถ้าเรารู้อะเราอาจจะรู้สึกแย่กว่า แต่ถ้าเราไม่รู้เราจะจัดการมันได้ดีกว่า นะคะ ก็อาจจะต้องยอมรับทำใจนะ อดทนเข้มแข็งเดินหน้าต่อไป ให้บอกว่าอะไรที่ตอนนี้มันเป็นเหมือนเดิมอะค่ะ มันก็ยังเหมือนเดิม ถ้าคุณไม่ตัดสินใจไม่ move on จากสิ่งเก่าๆเดิมๆนะ คุณก็จะไม่เจอสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วเซนส์คุณอะใช้ไม่ได้ เพราะบางทีคุณอาจจะโฟกัสหรือใช้ความคิดของตัวเองมากเกินไป คุณคิดคุณกังวลจนมันแบบ เขาเรียกนะ มันมันรวนไปหมดแล้วอะค่ะ มันค่อนข้างจะหนักแล้ว คุณต้องรีแลกซ์ คุณต้องพักผ่อน คุณต้องฮีลิ่งตัวเองก่อน คุณต้องให้เวลาตัวเองก่อนนะ แล้วมันถึงจะโอเค แล้วมันถึงจะดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ที่ใครที่เลือกกองที่สองเนี่ย แอนเห็นว่าค่อนข้างจะคิดไปเองแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เป็นอะไรที่เราแบบ ดึงดูดมา อาจจะเป็นสถานการณ์ชั่วคราว หรือคุณคิดไปเองจริงๆ หรือแม้กระทั่งแบบ คุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่จริงหรอก แต่คุณก็พยายามจะมีความหวัง ทั้งๆที่คุณรู้ว่ามันไม่ได้หรอก แต่คุณก็ยังอยากจะแบบ มีหวังกับมันอยู่อะ เหมือนแอนว่าคุณรู้ตัวเองนะคะ คุณค่อนข้างจะรู้แหละ แต่คุณแค่ยังยอมรับหรือทำใจกับคำตอบไม่ได้แค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้อาจจะต้องทำใจว่า มันยังไม่ แอนคิดว่ามันเหมือนกับเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าเป็นเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ย หรือความสำเร็จความก้าวหน้าต่างๆที่ไม่ใช่ความรักนะ มันยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะต้อง ต้องได้อะค่ะ หรือจะต้องเกิดขึ้นกับคุณ ซึ่งตรงเนี้ยมันยังมีหวังอยู่ แต่ถ้าเป็นความรักอะแอนบอกเลยว่าจะเป็นคนเดิมมันไม่ได้อะ การงานก็เป็นสิ่งเดิมก็ไม่ได้ มันเหมือนต้องเป็นอะไรใหม่ไปเลย เป็นคนใหม่งานใหม่ สถานที่ใหม่ แล้วมันถึงจะได้นะคะ มันถึงจะดีนะ ให้เรียนรู้จากบทเรียนและประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะ เห็นคุณค่าของตัวเองเข้าไว้จะดีที่สุดนะคะ เห็นคุณค่าของตัวเอง จัดการหน้าที่ของเราอยู่กับตัวเอง มี เอ่อ มีความสุข เอ่อ มีความสุขด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ เอ่อ โดยเฉพาะ เห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ยจะดีมากๆเลย ถ้าเห็นคุณค่าตัวเองได้จะดีมาก นะคะ เพราะฉะนั้นต้องพยายามแบบให้เห็นคุณค่าของตัวเอง อยู่กับตัวเอง และมีความสุขกับตัวเอง นะคะ แล้วก็ให้เรียนรู้ไว้ว่าอะไรที่มันเคยผิดพลาด ผิดพลาดจากอะไร เป็นเพราะเราไหม เราอาจจะให้มากเกินไป เราจะทำดีมากเกินไป เราจะใส่ใจมากเกินไปจนเราลืมตัวเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไพ่ก็ค่อนข้างจะดึงดูดมาให้แบบโฟกัสที่หน้าที่ของเราก่อน หรือเรียนรู้กับการรักตัวเองให้ได้ก่อน แล้วทุกอย่างมันถึงจะดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวเองซะ แล้วก็อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยไป อย่าไปเสียดาย อย่าไปโทษนะคะ โทษตัวเองก็ไม่ได้ ไม่ต้องโทษคนอื่น มันผ่านไปแล้ว เรากลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่เราทำได้แค่อยู่กับปัจจุบันแล้วจัดการ ให้อนาคตนะคะ เราระมัดระวังให้มากขึ้นจะได้แบบอนาคตจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดอีกเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดบางคนเนี่ย แอนมองว่าเนี่ยมันได้เก้าดาบนะคะ ไนท์แมร์จะคล้ายๆกันเลย บางครั้งเราเก็บไปคิดมากจนเราไปฝันนะคะ ฝันเห็นเขา ฝันถึงอะไรอย่างเงี้ย อ่า ต้องบอกเลยนะว่า บางทีเราก็ต้องทำใจเนาะว่า ความฝันของเราเนี่ยมันก็มาจากความคิดเราที่เรากลัวจนมันเก็บไปฝัน หรือเรากลัวจน ว่ามันจะไม่ได้จนมันเกิดขึ้นในความฝันเหมือนเราลากไปฝันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความฝันต่างๆนานานะคะ หรือถ้าเราฝันร้ายเนี่ยรู้สึกไม่ดีอ่ะ จริงๆเราได้หกเหรียญก็คือการทำบุญ ถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตเราช่วงนี้ไม่ค่อยดีหรืออะไรเงี้ย ก็ลองไปทำบุญดูนะคะ ในรูปแบบเราแต่ส่วนมากจะแนะนำให้แบบไปวัดไปโบสถ์อะไรเงี้ย มันจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เราจะได้พลังงานสิ่ง เอ่อ พลังงานศักดิ์สิทธิ์ พลังงานดีๆ ติดตัวเรากลับมาด้วยนะคะ แล้วก็หรือไปสถานที่ธรรมชาติก็ได้นะคะ เออนะ ลองดู แล้วก็เนี่ยไพ่บอก withdraw นะคะ ก็คือให้ หักดิบ มันเป็นไพ่หักดิบก็คือถึงเวลาแล้วหรือเปล่านะคะ ที่เราจะต้องแบบตัดสินใจแล้วเดินหน้าไปเจอสิ่งใหม่ๆ แล้วมันถึงจะดี ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยคือกับสิ่งเดิมๆจุดเดิมๆเนี่ย มันไม่ดีแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่ามันจะดี อันเนี้ยบอกเลยว่าคิดไปเองนะคะ เอ่อ มันจริงไหม มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราจะต้องแบบคิดหรือมีความหวังกับมันนะคะ เรามีความหวังกับสิ่งนั้นอะมันไม่ได้ เราต้องไปโฟกัสที่สิ่งใหม่นะคะ สิ่งใหม่อาจจะเป็นไปได้ แต่สิ่งเก่าๆเดิมๆหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่กับคุณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ นี่ใช่ มันใช่มากๆเลย ไพ่บอก right ก็คือ มันถูกต้อง มันใช่นะคะ มันถูกต้องในที่นี้ก็คือสิ่งที่แอนพูดอะมันใช่เนาะ แล้วก็สิ่งที่คุณคิดอะคุณรู้อยู่แล้วลึกๆว่ามันมันมันไม่ได้หรอก มันเป็นไปได้ยาก ซึ่งมันใช่ คุณก็ต้องจัดการได้แล้ว ปล่อยไว้มันก็เป็น เป็นแบบ มันก็เป็นพลังงานที่แย่นะคะ มันยังมี option อีกเยอะเลย มีอะไรอีกหลายๆอย่างเลยที่รอคุณอยู่ในวันข้างหน้านะคะ คุณต้องออกมาให้ได้ แล้วอย่างบางคนเนี่ยพยายามอย่าไปคิดมาก อย่าไปอะไรมาก อย่าไปโฟกัส หรืออย่าไปพยายามมากจนเกินไปที่จะแบบใช้ sense ตัวเอง มันจะทำให้อีโก้คุณออกมา ให้ความคิดคุณออกมา แล้วมันก็จะวิเคราะห์ทีนี้ก็จะมั่วไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมคุณได้ไพ่โนกระเด็นออกมา <laughs> หลุดออกมาจากมือเลย ก็คือไพ่โนก็คือแบบว่ามันไม่ได้เป็น คือคำตอบก็คือไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่เกิดขึ้น ไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ แต่ก็ขอให้คุณอดทน แล้วก็ เดินตัดสินใจแล้วเดินหน้าคุณจะได้เจอกับสิ่งที่ใช่สักที ถ้าคุณเดินไปในทิศทางที่มันถูกต้อง คุณก็จะเจอกับสิ่งที่ใช่ แต่ถ้าคุณไปในทิศทางที่มันผิด คุณก็ไม่มีทางที่จะเจอสิ่งที่ใช่ คุณก็จะเจอสิ่งที่มันผิดนะคะ หรือสิ่งที่มันไม่ใช่นั่นเอง ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า โชว์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงของคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องทุกอย่าง บางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใครนะคะ เป็นเรื่องที่อาจจะดูเหมือนเซนซิทีฟมากๆ หรือรู้สึกว่าแบบ ไม่รู้ว่าจะอีกฝ่ายจะเข้าใจไหมนะคะ เป็นเรื่องที่แบบคุณไม่มั่นใจไม่ชัวร์กลัวว่าจะคิดไปเองนะคะ หรือต้องการการ confirm นะคะ เรื่อง twin เรื่องแบบอะไรที่มันเป็นแบบเหนือธรรมชาติก็มาได้หมดเลยนะคะ กล้องของคุณนะคะ หนึ่งไม้เท้าสี่ไม้เท้าโดดเด่นมากนะคะ เพราะฉะนั้นแอนบอกเลยว่ากองนี้คุณไม่ได้คิดไปเองมันเป็นอะไรเกี่ยวกับ destiny นะคะ เนี่ยดูปากแมวถ้าเหมือน amazing มากอึ้งมากแบบว่า มันเหมือนกับเซอร์ไพรส์ในทางที่ดีว่าเฮ้ยใช่หรอได้หรอจริงหรอมันจริงใช่ไหมฉันไม่ได้ฝันใช่ไหมเพราะไพ่ The Star มันเหมือนกับเราอยู่ระหว่างกึ่งความจริงกับกึ่งความฝันเลยแบบเฮ้ยเราตื่นเต้นนะแล้วแบบเฮ้ยได้เราจริงหรออะไรเงี้ยมันเหมือนกับเรารู้สึกโชคดีที่ได้รับของขวัญชิ้นใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าอ่ามันจริงไหมมันจริงอ่าเราคิดไปเองไหมเราไม่ได้คิดไปเองนะคะมั่นใจในตัวเองได้เลยกองนี้แอนมองว่าคุณเป็นคนที่มี sixth sense หรือลางสังหรณ์หรือ sense ที่พิเศษ มากๆนะคะคุณมี sense ที่พิเศษมาก แต่ว่า sense ของคุณเนี่ยจะทำงานต่อเมื่อคุณนิ่งและคุณเชื่อ sense ของคุณมาจากความรู้สึก ไม่ได้มาจากความคิดนะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ายิ่งคุณคิดปัวเอ่อยิ่งคุณแบบ ใช้ความคิดแบบมองทุกอย่างให้มันดีมองให้มัน opening เข้าไว้มองให้มันแบบกว้างไกลมองให้มันแบบสวยสดงดงามเข้าไว้ค่ะแล้วก็เชื่อที่ความรู้สึกเราเหมือนความรู้สึกเราบอกไว้อะไรยังไงให้เชื่อความรู้สึกเราแบบนั้นแล้วทุกอย่างมันจะดีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่า ความรู้สึกของคุณเนี่ย เชื่อได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเหมือนเซนส์คุณจะใช้แบบความรู้สึกในการนำทางเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกยังไงแล้วคุณทำตามเนี่ยโอเคเลยไม่มีปัญหาหรือคุณมั่นใจอะไรแบบไหนเซนส์คุณบอกความรู้สึกคุณบอกไงนั่นแหละก็เชื่อแบบนั้นจะดีพยายามอย่าใช้ความคิดในการตัดสินใจถ้าจะใช้เซนส์นะคะต้องบอกก่อนว่า แยกแยะด้วยถ้าเราจะใช้ชีวิตประจำวันเราต้องใช้ความคิดถูกต้องในการตัดสินใจต่างๆแต่ถ้าจะใช้เซนส์คุณใช้ความคิดปุ๊บอะคุณจะรวนคุณจะรู้สึกแบบมันก้ำกึ่งนะคะจะแบบเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าหรือมันไม่ใช่หรือยังไง นะคะโดยเฉพาะกองนี้แอนเห็นเรื่องราวของ Twin Flame หรือพลังงานที่เป็นแนวอีกแบบ ห้าดี นะคะเข้ามาด้วยคุณอาจจะ connect กับใครทางไกลหรือคนสาธารณะหรืออะไรก็ตามบอกไว้เลย Twin Flame คือมีความแตกต่างศาสนาภาษานู่นนี่นั่นดูว่าไม่น่าเป็นไปได้ดูว่า Amazing เกินดูว่ามันมันมันไม่ใช่ฉันจินตนาการไปเองแบบคุณต้องเลิกคิดแบบนั้นนะคะเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เป็นไปได้เนี่ยเพราะไพ่บอกว่าคุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาคุณต้องการบางคนคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างนะคะมามีโอกาสที่จะได้สูงเพราะไพ่บอกว่าถ้าคุณขอในสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณจะได้อยู่แล้วหรือรู้สึกว่า เอ่อถ้าเกิดคนนี้ใช่ก็ขอให้เราได้เจอได้ลงเอยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะลักษณะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวถึงเวลาก็จะได้ไม่ต้องห่วงแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่แล้วคุณไปขอยังไงก็ไม่ได้นะคะ ทางนี้ทางนั้นอะไม่อยากให้โฟกัสที่ตรงการขอพรเท่าไหร่ จะบอกว่ากองนี้คือคุณเชื่อได้ คุณคิดบวกได้ คุณไม่ต้องห่วงเลย แต่อยากให้คุณแบบโฟกัสที่หน้าที่ตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่ของคุณไปก่อนนะคะ อย่าลืมดูแลแล้วก็รักตัวเองด้วย เพราะว่าไพ่บอกว่าต้องระวังเราไปคาดหวังอะไรมากมันก็ไม่ดี ต้องคาดหวังนิดๆหน่อยๆ แล้วก็โฟกัสที่ตัวเอง พยายามรักตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุขเนี่ย มันก็จะส่งผลให้ รอบด้านสถานการณ์รอบด้านดีด้วยนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยคุณไม่ได้คิดไปเอง แล้วก็มันถูกกำหนดมา มันเป็นโชคชะตา มันเป็นอะไรสักอย่างประมาณนี้ค่ะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในภายภาคหน้านั่นเองนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลย ถือว่าดีเลยกองเนี้ย กองนี้ถือว่าแบบใช้ได้เลยแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่เราขึ้นกันต่อ กองนี้ก็จะแบบเหลือเชื่อนิดนึง <laughs> เชื่อได้ยากนะคะ แต่คุณก็เชื่อได้ มันไม่มีปัญหา ทุกอย่างมันจะอาจจะดูเหมือนมาช้ามาอะไร แต่มาชัวร์แน่นอน อ่าเห็นไหมแอนพูดถึงมีไพ่เต่าเห็นไหม ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม ช้าๆ ก็ถึงเส้นชัยได้เหมือนกัน ไม่ต้องรีบนะคะ แล้วบอกไว้เลยว่าในอนาคตคุณจะเจอกับความรัก ความสมหวังนะคะ ใครสักคนที่ใช่อยู่แล้วมีความสุขนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเงินก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยแอนมองว่าถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจอะไร อยากจะลงทุนทำอะไรนะ ทำในสิ่งที่เราชอบใจเรารัก อย่างที่บอกว่าใช้ความรู้สึกเป็นหลักเนาะ คุณมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในวันข้างหน้า มีกิจการของตัวเอง มีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ที่รู้ๆแอนเห็นว่ามีเงินแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะคะ บางคนถึงขั้นรวย บางคนก็คือมีเงินอะ สบาย อยู่ได้ ไม่เหนื่อยนะคะ ยังไงก็ดี ไม่ต้องรีบ ค่อยๆจัดการ ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ใช้ passion ของเราในการทำงาน ใช้ passion ของการของเราในการเดินหน้านำทางจะดีมากๆนะคะ ส่วนความรักอะแอนมองว่าถ้าคุณเชื่อ คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจ คุณเชื่อ เดี๋ยวถึงเวลาคุณก็จะ เจอกับสถานการณ์ที่ทำให้สิ่งตรงนี้อะไรเหล่านี้มันเกิดขึ้น นะคะ ไพ่ขึ้นโชคชะตามันถูกกำหนดมาแล้วนะคะ อะไรที่ถูกกำหนดมาแล้ว มันก็จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน มันก็จะมาแน่นอน แต่มันจะมาช้า ช้ามากๆเหมือนไพ่เต่านะคะ มันช้าแบบ บางทีเรารู้สึกว่าช้ากว่าเต่าก็คือหอยทาก เออ หรือไม่ก็สล็อตอะไรเงี้ย ความรู้สึกแบบโอ้โหเดินมาเห็นสล็อตเดินจะข้ามถนนใช่ป่ะ แบบโอ้โห จะถึงอีกฝั่งตอนไหนนี่ขนาดแค่นี้นะ อะไรเงี้ย ความรู้สึกนั้นเลยมันช้ามาก แต่สุดท้ายก็ให้ดูว่า มันก็จะถึงนะคะ แอนอยากจะบอกบางอย่างว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาก็พยายามช่วยเหลือเราอยู่นะ บางคนสำหรับบางเรื่อง เรื่องการเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ย หรือเรื่องความรัก แต่มันไม่ง่าย อุปสรรคมันเยอะ นะคะ แล้วคุณก็ต้องอดทนด้วยนะคะ คุณก็ต้องอดทน คุณก็ต้องรอความรู้สึกเหมือนเราจะไปหาหมอ แล้วแบบคิวนานมาก เรารู้ว่าเราต้องหาหมอ แต่ด้วยเนื่องที่ว่า ด้วยว่าเนื่องมันแบบคิวมันเยอะเนาะ เราก็ต้องอดทนรอ เราก็อย่าแบบอย่าไปบ่น อย่าไปใจร้อน อย่าไปอะไร คือทำใจ แล้วก็รอรอให้มันเดี๋ยวมันก็เสร็จ แต่มันก็จบ คิดง่ายๆนะคะ คิดง่ายๆ ทำอะไรง่ายๆ แล้วชีวิตเราจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะ เนี่ยมันมีอุปสรรคที่เราต้องก้าวผ่าน เพราะฉะนั้นต้องทำใจนะคะ ไพ่เหมือนออกมาอยากให้เสี่ยง อยากให้เชื่อ อยากให้มั่นใจ ว่าอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันใช่ ขอให้เชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้ เชื่อในโชคชะตา เชื่อใน destiny สักครั้งนะคะ Of course ก็จะออกมาประมาณว่ามันก็คือความจริง ที่อาจจะดูเหมือนเชื่อได้ยากนะคะมันแต่มันเป็นไปได้นะไพ่ขึ้น possibility อะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลาอะไรก็เป็นไปได้หมด ขอให้คุณคิดบวกมองแง่ดี อย่างที่บอกคิดง่ายๆทำง่ายๆ แล้วทุกอย่างจะง่ายจริงๆนะคะ ถ้าเราไปคิดว่ายาก มันเราทำไม่ได้เนี่ย คือเราจะเพิ่มความกดดันให้กับตัวเราเอง แล้วเราจะรู้สึกว่าตัวสิ่งนั้นเรื่องนั้นเนี่ย มันดูเหมือนเป็นไปยากมาก แต่ถ้าเรามองมันง่ายๆ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆ ไม่โฟกัสอะไร ไม่คิดอะไรมาก สุดท้ายอะทุกอย่างมันจะผ่านไปไวมาก แล้วมันก็จะเกิดขึ้นแบบ Amazing เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจริง คุณไม่ได้คิดไปเองนะคะ ก็ถือว่าออกมาดีมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ